เงินสงเคราะห์บุตรได้เงินทุกเดือน 1,000 บาท 2,000 บาท 3000 บาท ลงทะเบียนแบบนี้ ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน ล่าสุดครับสำหรับคนที่ต้องการจะได้รับเงินทุกเดือนสูงสุด 3,000 บาท คุณต้องลงทะเบียนโครงการที่ชื่อว่าเงินสงเคราะห์บุตรครับ เป็นสวัสดิการจากภาครัฐที่มีตอนนี้นะครับ คุณสามารถลงทะเบียนได้เลย แล้วได้เงินทันที ทุกเดือนนะครับ เริ่มจากถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนทันในกรอบเวลาก็อาจจะได้เดือนที่คุณลงทะเบียนเลยนะครับ หรืออาจจะทำไม่ทันก็จะได้ในเดือนถัดไปแน่นอนครับ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณผ่านเกณฑ์ทุกอย่างนะก็จะได้อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนหมดคุณสมบัตินะครับ โอเคมาเริ่มกันสำหรับผู้ประกันตนนะครับ ตอนนี้ต้องแสดงความยินดีทุกท่านด้วยผู้ประกันตนได้มีการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรครับเป็นเดือนละ 1,000 บาทครับเริ่มได้รับสิทธิ์แล้วนะ จากเดิมเนี่ยจริงๆแล้วเงินในโครงการนี้เป็น 800 ใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดตอนนี้เป็น 1,000 บาทแล้วนะครับ จากเลขานุการสำนักงานประกันสังคมนะครับ มีการเปิดเผยว่านำข่าวดีตอนนี้เนี่ยให้ผู้ประกันตนทุกครอบครัวครับ เมื่อกฎกระทรวงประกาศ ให้จากเดิม 800 เป็น 1,000 บาทต่อเดือนครับ ตั้งแต่เดือนมกราคม 68 เป็นต้นไปนะครับ เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตร ในอัตราที่สูงขึ้น นะครับสูงขึ้น อันเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรของผู้ประกันตนและภาคแรงงาน ให้สามารถเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ เป็นกำลังสำคัญในการร่วมพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไป โดยผู้ประกันตนมาตรา 33 39 ครับ ที่มีบุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ขวบเนี่ยมีสิทธิ์ได้เงินตรงนี้ นะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกครับว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้างแบบละเอียดยิบนะครับ ก็ต้องนำสมทบเงินนะครับอย่างน้อย 12 เดือนภายในเวลา 36 เดือนนะครับ ก่อนเดือนที่มีสิทธิประโยชน์ทดแทนต้องเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ไม่รวมถึงบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกเป็นบุตรบุญธรรมให้ของคนอื่นนะครับ ทางนี้เนี่ยก็ ไม่ยื่นคำขอก็สามารถยื่นคำขอได้นะครับ โทรสายด่วน 1506 นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้เรามาดูแบบเจาะลึกกัน เมื่อกี้ภาพใหญ่นะ ภาพเจาะลึกคือคนจะได้เงินในโครงการนี้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ครับ หรือนะครับเป็นมาตรา 39 จะเป็นมาตรา 33 หรือเป็นมาตรา 39 ก็ได้ทั้งคู่นะครับ แต่เงื่อนไขสำคัญคือจะต้อง ในการจ่ายเงินสมทบเนี่ยในตลอดระยะเวลา 36 เดือนนะครับ ทั้งมาตรา 33 39 คุณต้องจ่ายเงินสมทบอย่างน้อย 12 เดือน อันนี้คือเงื่อนไขสำคัญมากๆ หากคุณไม่ได้จ่ายเงินสมทบให้ครบเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ คือต้องเป็นง่ายๆเลยคือคุณต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 อย่างน้อย 12 เดือน ถ้าเป็น 12 เดือนและจ่ายเงินสมทบ 12 เดือนเนี่ยครบทุกเดือน อันนี้ได้แน่ อีกกรณีหนึ่งคือคุณอาจจะเป็นผู้ประกันตนมามากกว่า 12 เดือนนะครับ จะเป็น 36 เดือน 24 เดือน หรือกี่เดือนก็แล้วแต่ คุณต้อง อาจจะมีบางเดือนจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างแต่โดยสรุปรวมแล้วเนี่ยคุณจ่ายอย่างน้อย12เดือน ถ้าเป็นแบบนี้ครับก็จะได้เงินในโครงการนี้แต่จะได้ไม่ใช่อยู่ๆได้เลยนะครับต้องไปลงทะเบียนเดี๋ยวมาดูวิธีการลงทะเบียนกันว่าลงทะเบียนได้อย่างไรนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกไม่อยากพลาดสิทธิ์ในโครงการนี้เนี่ยได้ละ 1,000 บาทครับจากเดิมเนี่ย800นะคราวละไม่เกิน3คน ก็ 1,000 นะครับ3ครั้ง ก็จะเท่ากับ 3,000 แต่คุณจะต้องมีบุตรนะครับ ที่อายุตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับจนถึง6ปีเต็มถ้าเกิน6ปีเต็มไปแล้วจะไม่ได้นะครับจะเป็นการช่วยตั้งแต่เด็กแรกเกิดครับ วันแรกลืมตาดูโลก1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือนจนถึง1ขวบ2ขวบ3ขวบ4ขวบ5ขวบ และก็6ขวบพอดีถ้า6ขวบ1วันไม่ได้แล้วนะครับต้อง6ขวบพอดีถึงจะได้ เป็นเดือนสุดท้ายนะครับมีบุตร1คนได้ 1,000 บุตร2คนได้ 2,000 บุตร3คนได้ 3,000 นะครับ เมื่อคุณผ่านเงื่อนไขแล้ว เรามา รายละเอียดเจาะในส่วนของม33 กับม39 กันสักนิดหน่อยนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 เนี่ยคือเป็นมาตราที่ทำงานกับนายจ้างครับส่วนมาตรา 39 เนี่ยคือผู้ประกันตนเองหลังจากออก จะได้รับคือหลังจากออกจากการทำงานจากนายจ้างมาแล้วมาประกันตนเองต่อนะครับก็เรียกว่ามาตรา 39 นะครับจะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายในระยะ 36 เดือนก่อนนะครับเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน และจะต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายไม่เป็นบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นนะครับตรงนี้สำคัญนะครับ ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายครับแล้วก็ไม่เป็นบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกให้บุตรบุญธรรมของคนอื่น ตรงนี้สำคัญมาก แล้วก็ เรามารู้จักกับเงินสงเคราะห์บุตรกันสักหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วล่ะก็คือผู้มันเป็นเงินสงเคราะห์ที่ช่วยเหลือเด็กแต่ว่าช่วยสำหรับคนที่มีมาตรา 33 39จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า12เดือนในเวลา36เดือนหรือ3ปีนั่นเอง จะได้รับเงินช่วยเหลือปกติ800แต่ตอนนี้เป็น 1,000 บาทนะครับตรงนี้เป็น 1,000 แล้ว โอเคครับ มาดูเอกสารที่คุณต้องใช้ในการรับเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้นะครับ เอกสารแรกนะครับก็คือแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมครับสปส201 2ครับคือกรณีผู้ประกันตนหญิงเนี่ยใช้สิทธิสำเนาสูติบัตรบุตรกรณีคลอดบุตรแฝดให้แนบสำเนาสูติบัตรของคู่แฝดด้วย แล้วก็ แบบนึงนะครับ3นะครับอันนี้คืออย่างที่ผมบอกมันขึ้นจาก 1,800 เป็น 1,000 นะครับ อันที่3นะครับมา3เลยกรณีผู้ประกันตนชายใช้สิทธิ์สำเนาทะเบียนสมรสหรือสำเนาทะเบียนหย่า พร้อมบันทึก แนบท้ายของผู้ประกันตนหรือสำเนาทะเบียนรับรองบุตรหรือสำเนาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลครับให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายสำเนาสูติบัตรบุตรกรณีคลอดบุตร นะครับ คือกรณีคลอดบุตรตรงนี้เนี่ยแฝดให้กรณีคลอดบุตรแฝดให้แนบสำเนาสูติบัตรของคู่แฝดด้วย นะอันนี้ก็คือกรณีเป็นผู้ชายใช้สิทธิ์นะครับ4ครับกรณีมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลครับให้แนบสำเนาเอกสารใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลด้วย 5 กรณีผู้ประกันตนต่างชาติใช้สำเนาบัตรประกันสังคมและสำเนาหนังสือเดินทางพาสปอร์ตหรือสำเนาหนังสือเดินทางชั่วคราวหรือเอกสารรับรองบุคคลในทางราชการที่ออกให้นะครับ6นะครับผม6เนี่ยก็คือ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์หน้าแรกซึ่งมีชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ประกันตน ของผู้ยื่นคำขอครับโดยไม่มีค่าธรรมเนียมดังนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ สองข้อนี้สำคัญนะครับ หากว่าคุณไม่มีสำเนาบัญชีเงินฝากธนาคารเงินเข้าไม่ได้นะแล้วธนาคารที่คุณจะเอามาใช้เนี่ยแนะนำว่าเอาเป็นบัญชีที่คุณมีการเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับไม่เอาบัญชีที่ปิดใช้งานไปแล้วนะเอาบัญชีที่ยังคงใช้งานในปัจจุบันนะครับ โดยธนาคารที่คุณจะรับตรงนี้โดยไม่มีค่าธรรมเนียม นะครับก็จะมีประกอบไปด้วยธนาคารกรุงไทยฟังไปพร้อมกันนะธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารทหารไทยธนชาติ TTB ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยธนาคาร CIMB ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อเกษตรและสหกรณ์เกษตรหรือธกส.หรือเป็นการพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะครับในส่วนของตรงนี้อันนี้เนี่ยจะไม่มีค่าธรรมเนียม ถ้าเป็นส่วนอื่นเนี่ยอาจจะโดนค่าธรรมเนียมได้นะครับตรงนี้เลือกให้ดีๆ นะ โอเคนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเอกสารประกอบการยื่นคำขอให้รับรองความถูกต้องของสำเนาทุกฉบับนะครับก็คือสำเนาเซ็นสำเนาถูกต้องนั่นเองบน หน้า นะครับเซ็นสำเนาถูกต้องเอาไว้นะทุกฉบับและรับเอกสารที่เป็นต้นฉบับเมื่อเจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบกรณีเอกสารหลักฐานสำคัญต่อการพิจารณาเป็นภาษาต่างประเทศให้จัดทำคำแปลเป็นภาษาไทยและรับรองความถูกต้องให้ครบถ้วนด้วย นะครับอันนี้กรณีที่เป็น นะ ตามนี้นะครับ ก็นี่ก็คือในส่วนตรงนี้ ทีนี้เนี่ยสถานที่ที่ยื่นการลงทะเบียนนะครับ เพื่อรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยคุณสามารถทำได้สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาที่สะดวกเลยนะครับเช็คสถานที่ใกล้บ้านเนี่ยพิมพ์ที่ Google ก็ได้นะพิมพ์ว่าสำนักงานประกันสังคม จังหวัดของคุณเนี่ยสำนักงานประกันสังคมแล้วก็พิมพ์จังหวัดของคุณต่อเข้าไปครับ หรือยื่นทางไปรษณีย์นะครับลงทะเบียนสอบถามสายด่วนประกันสังคมครับ1506กด1ได้ นะครับ โอเค กรณีหมดสิทธิ์รับ นะกรณีหมดสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยมีกรณีด้วยนะครับ1คือ เมื่อบุตรมีอายุครบ6ปีบริบูรณ์ครับก็จะไม่ได้แล้ว2คือบุตรคุณเสียชีวิต3คือบุตรยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่น4คือความเป็นผู้ประกันตนของคุณสิ้นสุดลงไม่จ่ายเงินสมทบครับก็ ไม่ได้ต่อ นะครับหรือคุณไม่ได้เป็นประกันสังคมแล้วก็อดนะครับเงินตรงนี้ก็จะสุกสลายไปเพราะว่าคุณต้องเข้าใจครับเขามีคุณมีจ่ายเข้าไปรัฐเขาก็ บริหารผู้ประกันบริหารกองทุนประกันสังคมเนี่ยเขาก็บริหารเอาเงินมาให้สำหรับคนที่ช่วยตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ทำความเข้าใจนะครับผู้ประกันตนรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็สามารถรับได้นะครับอุดหนุนเด็กแรกเกิดอันนี้เนี่ยก็คือ เป็นให้จำนวนเงินที่600 บาทนะครับ600บวก 1,000 นะครับ มันก็จะเป็น 1,600 นะครับซึ่งอันนั้นเงิน อุดหนุนเด็กแรกเกิดอันนี้เดี๋ยวคุณไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ไปดูหลังวิดีโอนี้ได้สามารถรับได้ทั้ง2โครงการเลยนะครับกรณีคุณอาจจะสงสัยว่าคุณจะรับทั้ง2โครงการนี้ได้หรือเปล่าบอกเลยว่าสามารถรับได้นะครับอันนี้คือจบละสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับสถานที่ที่ลงทะเบียนสงสัยข้อมูลตรงไหนเนี่ยแนะนำให้โทรสอบถามสถานที่ของคุณเลยโทร1506กด1นะครับหรือว่าลองกดดูนะครับมันขึ้นแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวผมกดให้คุณดูเลยก็ได้ โทร1506นะครับจะลองกดให้คุณดูเลย โอเคนะครับ มันจะขึ้นรายละเอียด นี่ครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ
เนี่ย
For English, please press 9.
คุณจะสังเกตครับเห็นไหมมันมีรายละเอียดเยอะแยะเลย
สำนักงานประกันสังคม กด 1 กรมการจัดหางาน
เนี่ยสำนักงานประกันสังคมกด 1 มีอะไร
กด 2 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กด 3 กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กด 4 สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน กด 5 ฟังข้อความซ้ำ กดเครื่องหมายดอกจัน
ฟังซ้ำก็ได้กดดอกจันนะครับเขาก็จะพูดใหม่อันนี้ผมกดดอกจัน
สำนักงานประกันสังคม กด 1 กรมการจัดหางาน กด 2 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กด 3 กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กด 4 สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน กด 5 ฟังข้อความซ้ำ กดเครื่องหมายดอกจัน
นี้เรากด1ตามที่เขาบอก
ขณะนี้มีผู้ประกันตนติดต่อเข้ามาจำนวนัมาก
อ นเนี้ยเวลานี้
หากต้องการความสะดวกรวดเร็ว
อันนี้คือเยอะนะครับ
ท่านสามารถใช้บริการผ่าน Facebook Inbox
อันนี้ก็สามทอบ Facebook Inbox
หรือ Live Chat ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ก็สอบถาม Facebook ได้
ขอบคุณที่กรุณาถือสายรอครับ
คืออันนี้กรณีที่ขึ้นแบบพี่ผมเนี่ยอันนี้คือเขามีการติดต่อไปจำนวนมากนะคุณก็ติดต่อในเวลาที่ไม่มีการติดต่อไปจำนวนมากโอเคอันนี้ทำให้ดูเลยนะจะได้รู้ความจริงกันไปก็ติดต่อแบบนี้นะครับ ก็ลองดูครับติดต่อทาง inbox ของแฟนเพจก็ได้ครับสำนักงานประกันสังคมนะครับโอเคครับอันนี้ก็มาฝากกับข้อมูลทุกท่านในตอนนี้ยินดีทุกท่านล่วงหน้าด้วยที่คุณจะได้รับเงินสูงสุดนะครับ 3,000 บาท 1 บุตร 1 คน 1,000 บุตร 2 คน 2,000 บุตร 3 คน 3,000 บาทครับยินดีทุกท่านด้วยครับ